ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผมโปเต้กอตซ่าเนาะก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนคอมโบดาบ twinhooks เนาะก็ เป็นดาบของใครก็ไม่รู้เนาะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็เดี๋ยวถามคุณชาร์ปเราแล้วกันเนาะอ่ะคุณชาร์ปครับบอกผมหน่อยครับ
มันเป็นของสามไหมครับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะ
<laughs> แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
<laughs> โอเคก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเป็นดาบของใครเพราะว่า ผมไม่ได้ดูวันพีซอะไรขนาดนั้นเนาะไม่ได้ดูแบบถึงภาคอะไรอย่างนั้นเนาะผมดูแค่ภาคแรกไปเลยพอ <laughs> โอเคก็ผมเป็นคนไม่ใช่ชอบแนวนี้เท่าไหร่โอเคก็ สิ่งที่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี Valkyrie Hat เนาะใช้แค่ Valkyrie Hat เนาะเป็นประกอบเป็นของตกแต่งเนาะเพราะว่า มันบวก damage ดาบเนาะหรือจะใช้แว่นโดฟาก็ได้หรือใช้ Santa Hat ก็ได้หรือจะใช้หมวกอันใหม่ก็ได้เนาะเพราะของใหม่ๆมันดีทุกอย่าง มั้งโอเคก็ มันเหมือนกดผิด พอแต่ผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนโอเคก็ ไม่มีอะไรมากแล้วโอเคก็ก่อนที่ไปดูคอมโบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อใครให้ผมนะทุกคนก็จะมีอยู่3คอมโบเนาะก็ จะมี Superhuman Sharkman Electric Claw เนาะเป็นสามเซตที่แบบเอาไว้ล่าค่าหัวเนาะสามหมัดดิเออก็วันนี้มาอยู่กับชาร์ปคุงด้วยเนาะก็ก่อนที่จะไปดูช่องผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปติดตามช่องชาร์ปคุงด้วยละกันก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้นะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคอมโบเลยดีกว่าทุกคนโอเค
เออเวลก็น้อยของดีๆก็ไม่มีอยากได้แล้วฟาร์มจังเลย
นายกำลังหาร้านรับฟาร์มดีๆอยู่ใช่ไหม แนะนำให้เลย ชอบร้านรับฟาร์มแบบ Blox Fruits แถมยังราคาถูก มีให้เลือกตั้งมากมาย แถมยังรับหาดาบอีกด้วยตั้งแต่เวล1ถึงเวลตัน
โอ้ร้านดีๆแบบนี้ต้องรีบใช้บริการแล้วแหละราคาไม่แพงด้วย
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit. Got bitch in my lap. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch.
Throw it back, I just hit another lick and she be counting on my rest and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit,
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ3คอมโบที่ผมให้ไปเนาะก็เป็นคอมโบก็ใช้ได้เนาะแต่ว่าแรงอยู่เนาะก็แต่ว่าใช้ยากอยู่เนาะก็อาจจะใช้ยากสำหรับบางคนเนาะแบบบางคนที่ไม่ถนัดดาบนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยมันก็อาจจะแบบยากๆหน่อยเนาะเพราะว่าคอมโบนี้มันใช้ยากด้วย โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนโอเคก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะสอนคอมโบผลแมกมาเอาเองเนาะโอเคก็ทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าบุย
Whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw it back. I just hit another lick and she be counting on my rest and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, God bitch, on my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.